ลิงปีนต้นไม้แล้วพี่น้อง ลิงปีนต้นไม้แล้วไปเก็บบักเมา กังฟูเป็นคนรับ
ไปล้าง
กังฟูเป็นคนรับ โอ้ย เป็นตาได้กินบ่เนาะ เอามือหับ นี่หนูต้องมาฝั่งนี้ หนูต้องมาฝั่งนี้มันถึงเยอะไง
เดี๋ยวย่าแป๊บนึงนะ
โอ้ย โอ้ย ลุอัน ล้นไปแล้ว
มันไม่มีที่เหยียบ กลัวตก
ถ้ามันไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไปนะ
โอ้ พี่ช่วยด้วย มด โอ้
ลงมา ลงมา ลงมา
ไอ้ไม่มี พูดเฉย
พูนสูงสูงมันจังมีหน่วย
ไหนล่ะ
โอ้ น้ำลายแตก มาดูลิงปีนต้นไม้นะคะ เขาบ่สูงเด้อพี่น้อง บ่แม่นให้สูงสูงเด้อนี่ แค่นี้เอง นี่ก็พื้นดินแล้ว <laughs>
เดี๋ยวนิดนึงนะคะ
หนูจะไปส่งลุงเมนที่ไหนนี่ โอ้ย ลุงเมนจะ ลุงเมนไว้กอดแอวดีๆ
พ่อภูพาน้องแวะมาหาหน่อยนะคะ จะเอาชุดให้น้องค่ะ
โอ้ย อาอายจะเอาชุดให้ใครนะลูก
ให้น้องธิดาลาว อยากเอาชุดให้น้อง ชุดเยอะมาก
อยากเอาชุดให้น้อง ใช่ ป๊าด ชุดเยอะมากเลย อายเป็นคนที่น้ำใจดีมากเลยนะลูก อุ้ย
ที่ลา ยาใส่บ่ได้ก็ตัดให้แม่นิดเดียว
<laughs> บอกพ่อภูสิ บอกพ่อภู เดี๋ยวพ่อภูก็
พ่อภูพาน้องแวะมาหาหน่อยนะคะ จะเอาชุดให้น้องค่ะ
โอ้ย อาอายจะเอาชุดให้ใครนะลูก
ให้น้องธิดาลาว
ป๊าด พ่อภูถ้าเห็นคลิปนี้ ประกาศถึงพ่อภูนะ พ่อภูพาน้องธิดาลาวมาหาน้องอาย มาเยี่ยมน้องอายบ้างนะครับ เพราะว่าน้องอายมีชุดตัวที่เล็ก ๆ ตอนที่สมัยหนูตัวเล็กๆ เนาะ
เยอะมาก
มีค่ะ เยอะมาก
ฝากถึงธิดาลาวนะครับ จากอาอาย
หนูร้องเพลงธิดาลาวได้ไหมลูก ลิงปีนต้นไม้แล้วพี่น้อง ลิงปีนต้นไม้แล้วไปเก็บบักเมา กังฟูเป็นคนรับ กังฟูเป็นคนรับ โอ้ย เป็นตาได้กินบ่เนาะ เอามือหับ นี่หนูต้องมาฝั่งนี้ หนูต้องมาฝั่งนี้มันถึงเยอะไง
เดี๋ยวย่าแป๊บนึงนะ
โอ้ย โอ้ย ลุอัน ล้นไปแล้ว
มันไม่มีที่เหยียบ กลัวตก
ถ้ามันไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไปนะ
โอ้ พี่ช่วยด้วย มด โอ้
ลงมา ลงมา ลงมา
ไอ้ไม่มี พูดเฉย
พูนสูงสูงมันจังมีหน่วย
ไหนล่ะ